ดีต่อใจของตัวเองจะสรุปว่าเป็นกิจกรรมอะไร
มีแบบคำนิยามดีต่อใจของตัวเองไหม สายตาเรามันซุกซนเหมือนกันนะพี่ก๊อต
หนูรู้คำตอบ
สายตาเรามันซุกซนเหมือนกันนะมันจะตอบเป็นอะไรที่ on air ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
เรา
พริม
แพร
ในช่อง
Threesis Thesis ค่ะ
และ playlist ของเราในวันนี้ก็คือ
ดีต่อใจ
ใจยังไง
ใจ
อย่างนี้
ยังไงอย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้ที่เป็นหัวใจ
ดีต่อใจ
ใจไงก็
อุ้ยเราเปิดตัวแขกรับเชิญแล้วเหรอ
อุ้ย ยังไงอ่ะ
ยังไงคะเนี่ย
ต้องเปิดให้เขาก่อนนะคะผู้ชายมาขอบ้าน
ไอ้เข้ามาค่ะปีมาค่ะสื่อ
ปกตินี่เข้าบ้านตัวเองทางนี้เหรอคะ
ไม่เข้าตามประตูหน้าต่าง
พี่ต้องหาทางหนีทีไล่ไว้
อ๋อ ทำไมคะไปทำอะไรผิดมาคะ
ไม่มีอะไรหรอก
พี่ก๊อตจิรายุนะคะ ดีใจมากๆที่ได้พี่ก๊อตมาเป็นแขกรับเชิญของเราเป็นคนแรกใน playlist นี้เป็นการเจอ playlist
ให้เขา tie-in สักหน่อย
เดี๋ยวไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นยี่ห้อ
45 องศา
เดี๋ยวเขาไม่รู้เป็นพรีเซนเตอร์
สักหน่อยสักหน่อย
เข้มสุดขั้ว
เรียกว่าแขกคนเนี้ย
หาคิวยากมากขอแล้วขออีก
กว่าพี่จะว่าง
ไม่จริงไม่จริง
ยังไงคะ
มันขอมาแขกมันขอมาเสร็จปุ๊บมันก็หายไป5 วัน แล้วมันก็ตอบพี่อีกทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง แล้วจะให้มันเอาคิวอะไรให้มัน บอกเฮ้ยพี่วันนี้ไม่ได้แล้ววันนี้ได้ไหมคะคือคุยกันแบบ2 อาทิตย์ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
social detox ไง อย่างที่เราเคยเห็นกันอยู่แบบตามคลิปตามแบบว่า IG ของพี่ก๊อตอย่างเงี้ยพี่ก๊อตก็จะมีกิจกรรมที่แบบคนส่วนใหญ่สมัยเนี้ยเขาไม่ค่อยทำกันอย่างเช่นแบบนั่งสมาธิหรือว่าอ่านหนังสือหรือว่ามานั่งวาดรูปยิงธนูคือเรียกว่ากิจกรรมแต่ละอันอ่ะเป็นแบบดูเป็น quality time มากอะแต่ว่าพี่ก๊อตดูแบบว่าทำแล้วมันดูไม่น่าเบื่อคือจุดเริ่มต้นของพี่คือมันเกิดมาจากอะไรคือพี่ชอบวาดรูปพี่ชอบเล่นดนตรีชอบออกกำลังกายมานานแล้วหรือเปล่า
เมื่อก่อนพี่เป็นคน ตั้งคำถามว่าพี่ยังไม่รู้อะไรบ้าง ถ้าพี่ต้องการความ success พี่ก็พบว่าพี่ไม่รู้ที่อะไรเลย
เดี๋ยว
มันก็เลยทำให้พี่อ่านเยอะขึ้นพออ่านเยอะขึ้นเสร็จมันตื่นตาตื่นใจกับความรู้ที่เราได้รับเฮ้ยโหทำไมความรู้พวกนี้แม่งไม่อยู่ในระบบการศึกษาวะถ้าความรู้พวกนี้อยู่ในระบบการศึกษาประมาณ15 ปีที่เราเข้าไปอยู่ในระบบเนี่ยออกมาจากระบบเราคงแบบโอ้ genius เลย มันก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรระบบไม่สอนไม่เป็นไรไปหาเรียนเองพี่ก็เลยเป็นนักอ่านตั้งแต่ตอนนั้นเป็นนักอ่านเป็นนักจดบันทึกทีนี้มันมีรู้จักรู้จำแล้วรู้จบ รู้จักในที่นี้คือได้อ่านแล้วก็นึกได้ว่าอ๋อโอเคมันความรู้เป็นอย่างนี้รู้จำก็คือจำได้ว่าอันเนี้ยเหตุเป็นผลประมาณแบบนี้แบบนี้แต่มันจะไม่มีวันรู้จบจนกว่าจะได้มีประสบการณ์ตรง
จริงๆพิมแอบมองว่ามัน contrast กับ character พี่มากเลยนะแบบจริงๆอ่ะพี่แอบดูเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนอ่ะ
พี่เหรอพี่เป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอเฮ้ยทำไมพูดงั้นวะ
อ๋อ แอบดูเป็นคนแบบ
เอ้ย
นี่อยากสิหนูชอบนะ
เอ้ย อย่าเกรี้ยวกราด ปาของ
แต่ว่าพี่ก๊อตเขาน่ารักถึงตลอดเป็นแบบพี่ที่น่ารัก จริงๆเขาเป็นคนหน้าเข้มจริงๆเขาเป็นคนตลกนะ
จริงๆเป็นโบบะเป็นสายโบบะ
เออโบ๊ะบ๊ะแต่วันนี้เราคงไม่ได้มาทำเรื่องนั่งสมาธิกันใช่ไหมพี่
ไม่
อ่ะแล้วนอกเหนือจากสมาธิทำอะไรบ้างคะแบบถ้าไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ย
ทำงานจ้ะ
เอ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นรู้สึกบรรยากาศห้องนี้เปลี่ยนไป
โฟกัสอยู่กูฝึกสมาธิอยู่
ยิ้มทีก็คือโลกใบนี้เป็นสีชมพู
ถ้านอกจากทำสมาธิทำอะไรครับพี่เป็นคนชอบคิดสมมุตินั่งดูหนัง3เรื่องเนี่ยดูพร้อมกันเลยนะ
หืม
แล้วก็เอา3เรื่องมาซึ่งมันที่มันเรื่องคล้ายๆกัน
อืม
แล้วก็มานั่งแยก sequence ว่าแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันเขาเปิดเรื่องด้วยวิธีไหน
อืม
การปรากฏตัวของตัวละครแรกมันทำอะไรถ้ามันเดินมันเดินยังไงถ้ามันนั่งมันนั่งยังไง
เหมือนมานั่งวิเคราะห์ตัวละคร
ใช่เพราะว่าพี่รักงานพี่มากแล้วพี่ก็หายใจเข้าหายใจออกเป็นมันแล้วพี่ก็จะมีกล้องตัวหนึ่งที่เอาไว้แบบส่องทางไกลเวลาที่เราเฝ้าสังเกตคนเนี่ยอยู่3คน
อืม เออ
อิริยาบถใหญ่คือนั่ง
อืม
แต่ detail การนั่งไม่เหมือนกันเลย
อืม
แผ่นั่ง กอดอกส่วนพราวนั่งอีกแบบหนึ่งมืออยู่แบบนี้ แบบนี้พริมนั่งอีกแบบหนึ่ง
จับขา
ไอ้ detail พวกเนี้ยที่พี่เอาไปตั้งคำถามว่าถ้าตัวละครมันนั่งมันนั่งยังไง
อืม
เนี่ยแหละพี่เลยอยู่คนเดียวไงพี่เลยอยู่คนเดียวเพราะว่าแฟนพี่พอเขาอยู่กับพี่เขาก็คงแบบ
ทำอะไรน่ะ
อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาคงแบบเนี้ย
เอาเลยเอาเลยอย่างนี้พี่ก่อนต้องเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก
ละเอียดมาก
อืม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณผู้ชม
หมายถึงว่ามันจะต้องมีคนที่เคยแบบเป็นแบบชั้นเดียวมาก่อนอะแล้วก่อนที่เราจะมองเห็นมิติในกระดาษนั้นอะ
ครับมาจากการฝึกสมาธิเพราะว่าเวลาที่เรามองโลกโดยปกติแล้วคนทั่วไปจะมองโลกชั้นเดียว
อืม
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 ฉาบฉวยแต่พอเราเริ่มมีจิตใจที่ละเอียดและปราณีตขึ้นเราก็จะมองเห็นโลกในมุมที่มันต่างออกไปแล้วพอเราเริ่มเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไปเราจะเป็นคนที่มีความจริงมากขึ้น
อืม
อย่างนี้เห็นพี่กรณ์ละเอียดอย่างเงี้ยไม่ได้ละเอียดแค่การทำงานแล้วก็วิธีคิดงานศิลปะเขาด้วยนะคะปกติอ่ะคนที่แบบว่าวาดรูปเขาจะอยากวาดให้สวยแต่คิดว่างานของพี่ก๊อตเนี่ยคือแพรกับพิมพ์เผาด้วยป่ะที่เคยไปงานโชว์
Exhibit
ใช่ไป
คือแต่ละอันอ่ะมันจะมี detail คือมันไม่ได้แบบป้ายเพื่อแบบสีนี้สวยสีนี้สวยการที่พี่ก๊อตอ่ะเอาเวลาว่างมานั่งวาดรูปอย่างเงี้ยมันมีวิธีหรือกระบวนความคิดยังไงที่
สนุก
แค่สนุกใช่ไหม
เอาสนุกไว้ก่อนเพราะว่าเวลาที่สนุกเนี่ยเวลาเด็กเล่นทรายมันสนุก
อืม อืม
มันไม่แคร์อะไรหรอกมัน
เอออยากทำแบบนั้นนะอยากแบบมีผ้าใบแล้วก็จะวาดอะไรก็ได้แล้วแบบไม่มีแผนอะไรเงี้ย
เอาว่า วันเนี้ย
อ้าวจริงปะเนี่ย
เอา
แล้วเอาเป็นรูป พวกเรา4คนเนี่ยแล้วเวลาที่เรากลับมาดูงานของพวกเรา
เออ
ในรอบหน้าถ้าเราอยากเติมเราก็เติม
เออ
ซีว่าเราเจอกัน10ปีเราก็เก็บรูปนี้ไว้10ปี
แล้วหลัง10 ปีอะคะ
พี่ก็ขายดิ พี่ก็โม้ไปเลยว่ารูปนี้นะครับผมได้เจอกลุ่มเพื่อนที่น่ารักมาก
มี story
1.5 ล้าน
โอเคโอเค
1.5 ล้านนั่นคือราคาเริ่มต้น
นะคะช่วยกันวาด
โอ้ หลังจากนี้ประมูลนะคะ
ใครให้2ล้านครับมีคนยกมือแล้ว2ล้านครับไปต่อนะครับ2ล้านนับ1 3ล้านครับ
โอ้ย
สมกรเคาะอยู่หน้าบ้านแล้วพี่ วันว่างพี่ก็ยังเหมือนแบบใช้เวลาว่างไปกับการทำงานเหมือนกัน
พี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานไงคือ
เป็นความชอบไงเหมือนหาความรู้
พี่ชอบที่จะได้รับประสบการณ์
เออ
นะประสบการณ์แต่ละอย่างบางทีพี่ต้องการทางหูพี่ก็จะไปในที่ที่มันเงียบสงัด
อืม
อื
แล้วพี่ก็
ม
observe ผ่านทางหูว่าเนี่ยขณะที่ความเงียบเนี่ยลดเสียงรถไกลออกไปแค่ไหนอ๋อมันห่างไปประมาณเป็นกิโลเราถึงได้ยินเสียงรถแล้วถ้าเราเข้าป่าไปลึกกว่านั้นน่ะ อ๋อเราจะได้ยินแต่เสียงนก
อ
เราจะได้ยินเสียงแมลงที่มันเดินเราจะได้ยินเสียงสิงสาราสัตว์ต่างๆอย่างเงี้ย
ืม
อืม
นี่คือเป็นเหตุผลที่พี่เข้าป่าเป็นเดือนเหรอพี่ไป observe สิงสาราสัตว์
ยังไงเรื่องมันยังไงคะสู
ใช่
ก็ได้ยินมา อ๋อบอกว่าบางทีไม่เจอแฟนเป็นเดือนคือเข้าป่า
คือคนนี้สนิทกับแฟนผมนะครับ
อันนี้คือต้องมานั่งเคลียร์แล้วนะคะ
จริงเหรอ นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยตอนที่เจ้มาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เจอก๊อตอีกแล้วเป็นเดือนมันจะเข้าป่า ฮะแล้วไม่คุยติดต่อไม่ได้ไม่มีโทรศัพท์คุยไม่ได้ฮะจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยพี่ไปแต่ละที่เนี่ย พี่ไปคนเดียวสะดวกกว่า
อืม
เพราะว่าบางทีพี่ไปซุ่มในที่ที่ไม่มีคนรู้จักพี่แล้วพี่ก็ไปดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนแต่ละท้องถิ่น
อืม
แล้วพี่เห็นคน ซึ่งมันมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนคนเมือง
อืม
แล้วบางทีมันเพียวแล้วมันสวยงามกว่าในขณะเดียวกันคนเมืองอย่างเงี้ยพี่มีบ้านอยู่ติดติดกันไม่คุยกันสักหลังอยากจะคุยนะแต่ก็มันไม่รู้จะคุยอะไรกันเราก็อยากจะมีสายสัมพันธ์นะอยากจะแบบเอ้ยเอาของไปให้นู่นนี่นั่น
อืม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  อืม อืมอืมอืม
กูก็ไม่มีอะไรจะให้อีก
ทำกับข้าวก็ไม่ได้อีกกัน
ไอ้ที่อยากจะให้รูปภาพไม่รู้จะเอาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากให้คนที่เขาอยากได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แต่พอพี่ไปต่างจังหวัดหรือเข้าป่าพี่เห็นมุมที่กรุงเทพไม่มีแต่มันก็ไม่ใช่ทุกที่นะ
อืม
พอกิจกรรมที่พี่กอยคิดว่าเป็นแบบดีต่อใจของตัวเองอะจะสรุปว่าเป็นกิจกรรมอะไร
อืม มีแบบคำนิยามดีต่อใจของตัวเองไหม สายตาเรามันซุกซนเหมือนกันนะพี่ก๊อต
หนูรู้คำตอบ
สายตาเรามันซุกซนเหมือนกันนะเหมือนจะตอบเป็นอะไรที่ on air ไม่ได้
ต่อใจสำหรับคนสองคน
รอฟัง
เป็นช่วงๆเป็นช่วงๆบางช่วงก็ชอบยิงปืนบางช่วงก็อยากไปยิงปืนบางช่วงก็ทำงานศิลปะบางช่วงก็ acting แต่ชีวิตวนอยู่แค่นี้ด้านท่องเที่ยวก็มีเป้าหมายเรื่อง
อืม
skill ก็มี
อืม
อืม
ว่าในชีวิตนี้ต้องมี skill อะไรบ้างพี่ไม่ได้ตั้งว่าพี่อยากไปเจออะไรหรือได้
ต้องเพิ่มอะไร
อืม
รับอะไรแต่พี่รู้สึกว่าประสบการณ์ต่างหากคือสิ่งมีค่าเพราะว่า วินาทีเนี้ยอย่างเงี้ยประสบการณ์ครั้งแรกที่เราได้คุยกันแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกันแบบนี้
ใช่
ประสบการณ์เนี้ย ซื้อไม่ได้
อ่ะงั้นแพรขอโยนคำถามหนึ่งไปหน่อยละกัน คนสมัยเนี่ยจะรู้สึกว่าคนข้างนอกประสบความสำเร็จเยอะ คือด้วยความที่แบบโซเชียลมีอายุน้อยร้อยล้านก็คือ
อืม
เยอะมาก มันจะกดดันเด็กสมัยเนี้ยหลายๆคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยกูยังไม่ถึงเลย
กูยังไม่มี
คนอื่นเขา25เขาซื้อบ้านแล้วแบบกูยังไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย พี่ก๊อตแบบฝากให้น้องๆที่แบบเขารู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงในขณะที่รอบข้างคือวิ่งไปอย่างเร็วมาก
พี่ว่า มันมีทั้งวิ่งช้าวิ่งไวอะนะเพียงแต่ว่าเราเอาใจไปเกาะคนที่วิ่งไวสมมุติว่าในมือพี่เนี่ยตัวมือพี่เป็นใจ
อืม
แล้วพอพี่ใส่ถุงมือปุ๊บถุงมือพี่คือร่างกายการที่พี่
ใช้ได้เลยพรีเซนเตอร์คนนี้
รู้เรื่อง
โอ้ได้เลย
ลูกค้าต้องรัก
การที่พี่จับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ อะไรเป็นตัวจับใจหรือกาย
ใจ
ใจเป็นตัวจับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาใจของเราเนี่ยไปจับว่าไอ้คนนู้นเขาสำเร็จแล้ว
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นการประเมินค่าของเราเอง
อืม
มันยังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่อยากจะแนะนำคือต้องรีบหาตัวเองให้เจอเราคือใครเรามีความสุขกับอะไรอะไรบ้างที่เราอยู่กับมันได้ทั้งวี่ทั้งวันแล้วเราก็ไม่เหนื่อยสำหรับพี่คือการแสดงพอเวลาพี่ performance แล้วพี่เห็นคนในเซตแบบโว้
อืม
โอ้
เนี่ยคือฟินนี่คือฟิน
Bravo
แม่งคาดเดาไม่ออกว่าพี่จะเล่นอะไร
อืม
อ่า
แล้วพี่แบบโอเค I will surprise you
อืม
แล้วทุกคนก็แบบเซอร์ไพรส์แบบไม่คิดว่าเขาจะเล่นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะแล้วเราเข้ากิจกรรมเราไปทำกิจกรรมที่พี่กอดว่าดีต่อใจสำหรับพี่กอดกันดีกว่า
ไหนไหนพี่เขาก็เกริ่นมาแล้วว่า acting คือสิ่งที่แบบว่าพี่เขารักมากๆ เรามาเรียนรู้จากพี่เขาดีกว่าว่าวันนี้การแสดงของพวกเรากับพี่ก๊อตจะเป็นยังไง ซึ่งจานพิมพ์นะคะ ก็ได้เลือกบทโอป้าสรังเฮมา แล้วเราจะเล่นในแบบของพวกเรา
ผมทำการแสดงมา6 เดือนเต็มวันนี้เป็นวันแรกที่ว่างจากการแสดง
แต่ให้กูมาแสดงอีกแล้วค่ะ
เมื่อกี้ก็ยังเอาบทมาให้กู
หรือพี่กอดอยากวาดรูปไหมล่ะว่างถึงกี่โมงคะวันนี้
ได้ทั้งวันเลยจ้ะ
อ๋อโอเคหนู cancel นัดก่อน
สมมุติว่าคำว่าเธอเหนื่อยนะเนี่ยแล้วฉันทนไหวยูสามารถดีไซน์คำว่าเธอเหนื่อยนะได้กี่แบบกัน
หลายแบบ
หลายแบบมากมาย
อ่ะ เริ่มที่ยูก่อนก็ได้
เธอดูเหนื่อยนะ
ถ้าเขาส่งมาอย่างนี้ยังไง
ฉันทนไหว ฉันยังมีแรงพอไปฆ่าแก
อ่ะพิมพ์
ให้พิมพูดกับแพรค่ะ
ใช่เธอดูเหนื่อยนะ
เธอดูเหนื่อยนะ
วิธีของพี่เวลาพี่ทำบทถ้าพี่อยากได้สไตล์หลายอย่างสมมุติว่าซีนนี้มันไม่ใช่ดราม่าเราตัดคำว่าดราม่าหรือแอคชั่นหรืออะไรไปก่อนเราสามารถเป็นอะไรได้บ้าง say ซะว่าโรแมนติก ถ้าเป็นโรแมนติกสิ่งที่พี่จะทำคือพี่จะเว้นเธอ ดู เหนื่อยนะ แล้วพี่จะ fade เสียงลง เช่นวิธีเล่นคือ เธอ ดูเหนื่อยนะ
แย่มากอะ
That's it อันนี้คือจุดประสงค์ของซีนก็คือความต้องการของคำพูดนี้ก็คือเธอดูเหนื่อยนะในที่นี้ไม่ได้ meaning ว่าเธอดูเหนื่อยนะแต่ในหัวคืออยากให้ แบบ feel แฟนจินตนาการก่อนแล้วเราให้มันมี moment ก่อนที่เราจะพูดคำว่าดูเหนื่อยนะ พี่ก็จะเล่นว่าเธอ ดูเหนื่อยนะ เราจะมี choice พวกนี้เยอะมากเราเล่นกันอย่างนี้ดีกว่าคำว่าเธอดูเหนื่อยนะขอ comedy มาตั้งใจแล้วเครียดเลย
เธอดูเหนื่อยนะ
อ่ะเพื่อนผ่านแล้วหนึ่ง
พี่เล่นให้ดูว่าถ้าเป็นละครไทยทั่วไปจะเล่นไง เธอดูเหนื่อยนะ ส่วนอันนี้เขาจะตอบไงว่า
ฉันทนไหว
ฆ่าเก่ง ประมาณนั้นแล้วถ้าพี่เห็น acting นี้มาที่พี่พี่ทำ
It's so hot ข้างในนี้ร้อนนะคะว่าไหมเอาแค่หนึ่งประโยคนี่แหละ
อ่ะมา
พี่ก๊อต
so hot ข้างในนี้ร้อนนะคะว่าไหมแล้วนี่ก็ถอดเสื้อใช่ป่ะแล้วถ้าไดหลอกนี่เป็นผู้ชายอ่ะโห ชัวร์เลย
ไหนนี่พี่ก๊อตเอาประโยคนี้ดิพี่ก๊อตเล่นในแบบพี่ก๊อตแต่ถอดเสื้อด้วยนะ
มาใหม่
มา ส่วนตัวแหละส่วนตัว
ยากเลย
หนูถามว่าไม่หนาวหรอคะ
เล่นกับมึงไม่ได้
ไปพิมพ์ตัวแสดงแทน
มา
อุ๊ยไม่ปฏิเสธเลยเป็นคนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมแหละ
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายผู้ชายอ่อยแต่นี่เป็นผู้หญิงแต่นี่สลับเราจะสลับนี่ผู้หญิงต้องถามว่าไม่หนาวหรอ หนาวอะไรอุณหภูมิกำลังพอดีเลยถ้าช็อตนี้พี่จะบอกว่าหนาวอะไรอุณหภูมิกำลังพอดีเนี่ยพี่จะดึงพี่จะเอาเสื้อของดึงตัวเขาเข้ามา หนาวอะไรอุณหภูมิกำลังพอดี แล้วก็
พอดีผมเป็นคนข้างที่ร้อนนะครับ
บอกว่า ประโยคนี้พี่จะพูดกับคอเขา พี่จะพูดกับหน้าพี่จะพูดกับคอเขา
ไปกระซิบที่คอ
ไม่ได้พูดกับคอเขา
พูดกับคอ
พูดกับคอเขา
มาขอลองแสดงจริงไปเพื่อน เพลงนี้หน่อยเถอะ
ใครจะได้เล่นกับพี่ก๊อตในซีนนี้
It's so hot นะคะ
ทำท่าเท่ไว้ก่อนเลย
หนึ่งสองสาม กู รู้เลยมึงก็ออกข่าวกูออกทำอยู่ตลอด
ไม่เพราะกูรู้ว่าถ้ากูออกดำอ่ะมันจะได้ กูไม่อยากสานฝันเพื่อน จำบทกันได้ใช่ไหม เริ่ม ไปไฟกล้อง มาลองนะ ซีนหนึ่งข้างหนึ่งแข้งหนึ่ง
Okay, 5, 4, 3.
ชุด
So hot. ข้างในนี้ร้อนนะร้อนไหม
ไม่หนาวเหรอคะ
ไม่หนาวนะผมว่าอุณหภูมิกำลังดีเลย
แต่แขนของคุณขนลุกซู่อยู่เลยนะคะ
จริงเหรอ จริงๆผม เป็นคนขนลุก ง่ายอยู่แล้วนะ
ใส่เสื้อดีกว่าไหมคะ ทีนี้ไหนบอกว่าต้อง
นักแสดงไม่พอใจ
นักแสดงช่วยเล่นตามบทนะครับช่วยเล่นตามบทนะครับ
อันนี้บอกก่อนเป็นการแสดงนะ <laughs> เป็นการแสดง
การแสดง
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดถ้าเราจะต้อง analyze บทประมาณนี้มันสามารถคิดได้หลายแบบ อีกแบบหนึ่งพี่ก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งเวลาพี่คิดบทพี่จะเล่นแบบ flexible ลองดู
So hot. ร้อนนะห้องนี้
ก็ไม่นะ
ไม่ร้อนจริงเหรอ
ก็ไม่นะ อากาศกำลังดีเลย
ใช่เหรอได้ลองดิ
กูเพลินมากกูเพลินมากเลยขอโทษโอเคเอาใหม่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 โอเค
It's so hot. คุณว่าห้องนี้ ร้อนไหม
ก็ไม่นะ
ไม่อ่ะ ผมรู้สึก ร้อนมากเลย
แต่ ดูขนลุกสู้เลยนะเนี่ย
เหรอ ใช่ เวลาผมเจออากาศดีผมมักจะ ขนลุก
พี่ครับขำอะไรครับ
กูออกมาตรงนี้ก่อน
มึงมากูเดี๋ยวนี้เมื่อกี บอกให้มองแขนครับไม่ใช่หัวนม
ไม่อันนี้คือถ้า
อยากเห็นแพรเล่นบ้างซีนเนี้ย
เออไปให้ครบ
เอาเป็นแบบฉีกไปเลย
ฉีกเลยเหรอ
อะไรก็ได้
อ่ะนักแสดงพร้อม
พร้อม
โอเค3 2 action
It's so hot.
ไม่
ห้องนี้มัน ร้อนนะ
ก็ไม่เท่าไหร่
เท่าไหร่จริงเหรอ
ไม่เห็นขนลุกเลย
ลุกแล้วนะ
คัดค่ะ ว่าสนุกเหรอพอมันเล่นอย่างเงี้ยรู้สึกสนุก
แต่ก็เลยรู้ว่าจริงๆพอมันเป็นบทเดียวกันนะแต่ว่าต่างคนมาเล่นก็มีเขาเรียกว่ามี perception ในการเล่นต่างกัน
คืออย่างเงี้ยมันทำง่ายเพราะว่าเราไม่ได้มีเหตุก่อนหน้านี้เหตุก่อนหน้านี้
เราไม่ได้ครอบมันไว้
การที่เราเล่นแบบนั้นเราเล่นแบบ casting casting คือเราโชว์ความ flexible ว่า ในความโรแมนติกเราเล่นได้หลายแบบมาก
เรียกว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงหรือว่า
มีประโยชน์ด้วยเหรอ
มีประโยชน์เยอะมาก
อยากเห็นว่ามีอารมณ์อะไรบ้างกรอกลับไปเมื่อกี้ น่าจะขยี้ไว้ให้แล้ว
ไม่ร้อนจริง
แล้วเรายังจะวาดรูปอยู่ไหม
ได้ไหมอ่ะแล้วพี่ก๊อตมีเวลาว่างไหม
ได้ไหมพี่ก๊อต
ตอนนี้พี่ก๊อตหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ก๊อตไปเตรียมเฟรมวาดรูปให้กับพี่ ใหญ่มาก โอ้ my god
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ก็วาดกันทั้งสี่คน
ว้าว ผลงานของพวกเรานะคะ
ใช่ จริงๆก็ใช้เวลาไม่นานนะ แต่ว่าได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ ได้ปล่อยใจฝันได้สาดสีอะไรก็ตามที่เราอยากจะสาดลงไปเลยนะคะแล้วยังไงคะแขกรับเชิญ
ใช่ค่ะ อ๋อ
เนสกาแฟอร่อยมาก
ยังไม่จบ
ไม่จบ
โอ้ 10 ปีเซ็นต่อ
รักมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะคะที่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้เกียรติมาเจิม playlist ของเราดีต่อใจในวันนี้นะคะ
ใช
ก็
่
หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระความรู้ไปจากพี่ก็อตจิรายุกันเยอะๆเลยนะคะ ถ้าเกิดยังไม่มีแบบว่าไอเดียว่าว่างๆอยากทำอะไรก็สามารถมาดู playlist นี้เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมากมายหลายคนให้ทุกคนได้ทำตามได้แบบว่ามี activity ร่วมกันนะคะ
อื มแต่วันนี้ก็คือเหมือนแบบ complete ฝันก็เหมือนกันนะคือแบบไม่เคยวาด canvas ใหญ่ขนาดนี้โดยที่ไม่แบบไม่วางแผนอะไรเลยอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆการไม่วางแผนก็ดีอย่างหนึ่งนะเหมือนแบบเราได้ทำอะไรก็ได้ตามใจ
เออ ซึ่งตอนนี้แพรก็ยังไม่วางแผนเหมือนกันนะคะยังไม่จบกับรูปนะคะรูปที่เห็น
ไง
draft นี้ไม่ใช่ draft final เพราะเราไม่รู้ว่าจะหยุดอยู่ที่ตรงไหนนะคะดีต่อใจไหมคะวันนี้
ดีต่อใจครับ
โอเคพี่ก๊อตมีอะไรอยากฝากไหมคะ
ครับทีนี้ที่จะได้ดูแน่ๆมี Club Friday
อุ้ยที่เล่นเป็นนักมวยใช่ไหม
ใช่ที่เล่นเป็นนักมวย Club Friday ไปถ่ายที่
เพชรยินดี
เพชรยินดี
จริงเหรอ
ใช่ แล้วก็
สุดปัง
Bad Guy ทางช่อง True CJ กับ Netflix แล้วก็ลายกินรี
อืม อืม
โอ้ยอยากรู้มากเรื่องนี้
ทางช่อง 3
บอกให้ทุกคนกด subscribe ให้ช่องเราเยอะๆเนี่ย
ใช่
ครับผมกด Subscribe กดไลค์นะครับแล้วตอนนี้ติดตามกี่คนละ
50,000
50,000
50,000เลยเหรอ ช่องพี่ยังมี 47 คนอยู่เลย
เฮ้ยต้องไปกดช่อง
แหม 41K หรือเปล่า
ยังไม่ได้เปิดช่องยังไม่ได้เปิดช่อง
อ่า
เดี๋ยวถ้าเปิดเราก็จะชวนน้องๆเข้ามาดีต่อใจครับผม
เออ
เรียกว่าจะไม่พลาดแน่นอน ก็หวังว่าทุกคนที่จะได้ดูคลิปนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีความรู้สึกดีต่อใจไปด้วยนะ
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะ playlist นี้แล้วอยากเห็นแขกรับเชิญคนไหนมาอีกก็คอมเมนต์ request กันมาเลยเราจะไป
พยายาม
ใช้พลังภายในของเราดึงเขามาให้ได้นะคะโอเควันนี้สนุกมากขอบคุณพี่กรณ์มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ รูปนี้เริ่มประมูลจาก2 ล้านนะคะ ใครสนใจคอมเมนต์กันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีต่อใจ